วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนคำสำนวนสุภาษิตสั้นๆง่ายๆนะคะคำคำนี้ก็คือคำว่า wer schön sein will muss leiden. Wer schön sein will muss leiden ก็หมายถึงง่ายๆก็คือใครอยากจะสวยนะคะ ใครอยากจะสวยก็ต้องก็คือก็ต้องทนนะคะ leiden ก็คือความเจ็บปวด ความไม่สบาย ความไม่ค่อยคือทำอะไรก็ไม่ได้อย่างที่เราอยากทำนะคะ ก็คือ wer schön sein will muss leiden. Muss ก็แปลว่าต้องนะคะ muss leiden ก็คือต้องทนต่อความเจ็บปวดนะคะ ต่อความไม่พึงปรารถนาในบางสิ่งนะคะ เช่น ich will zehn Kilogramm นะคะ abnehmen. Ich will zehn Kilogramm abnehmen ก็คือฉันอยากจะลดน้ำหนักสิบกิโลนะคะ Ich muss Sport machen นะคะ Ich muss Sport machen คือฉันต้องเล่นกีฬา ซึ่งที่เห็นเพื่อนๆเห็นก็คืออว่าเล็กกำลังทำอะไร Was mache ich gerade? Was mache ich gerade? ฉันกำลังทำอะไร Jetzt mache ich Yoga นะคะ Jetzt ตอนนี้นะคะ Jetzt mache ich Yoga. โยคะก็คือโยคะนะคะ ก็คือการที่เราอยากจะลดหุ่นหรือว่าอยากจะหุ่นสวยดูดี โยคะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยากจะมีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีนะคะ ก็กีฬาก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะคะ ก็ตรงกับสำนวนในวันนี้ก็คือคำว่า wer schön sein will muss leiden นะคะ ฉันอยากจะดูดี